ครับท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับที่จะเห็นความสำคัญของการศึกษา ท่าน และที่สำคัญที่สุดคือท่านเผยแผ่ ครับอีกสักครู่ท่านประธานในพิ ท่านประธานโปรดกรวยถวายเครื่องราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์ครับ สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณัง
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง
ทุติยัมปิสังฆังสรณังยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปา
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ
น้ำสง พร้อมพุ่มดอกบัวหนึ่งพานถวายแด่พระเทพสุธรรมญาณ แฉล้ม เขมปญฺโญเอกสถิตพงศ์สุวิมล เลขาธิการ
เบญจางคประดิษฐ์ หลวงพ่อพระเทพสุธรรมญาณนะครับ ถวายผ่านเทียนแพพระราชทานแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสุธรรมญาณครับ
ชยันโต โพ ธิยาโมเลสักยาวังวิจโยโห หิจยาสุชยัม คะเลอปราชิตปัลลังเกเตเตปตังอาคาปะโตปโมทติสุนา ตังสุมังคลังสุปภาตังปณิเต เตปทาคินาปทาคินานิกัตวานลภันตาเทปทาคิเน
โปรธมังครัง วิปติปติปหายะ
วะโต อาธัมมา ธัมโมภะคะวะโต ธัมมา ธัมโมกัจฉามิสังฆังสัมมิธัมมังสรณัง สรณัง คัจฉามิตวาตัสสัญจะสังฆาสวินาสันตวะเตสโตสัง เทปัญจปัจจานินามามิติระทเวอเน อันตเตอัตจตา นุภาเวนะอันตวาสวินาสันตวะเต สัพพะโต อิติปิโสภะคะวะอะระหัง มาตัมโมภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอะกาลิสังโฆยายปฏิปันโน สาวนิอัตถ ริสปุคลานาจิตวามุนินโทตันติโกลัมปะ ลวกาเมตัมปุเสกวิธินา
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน บางทีเราอาจจะไม่เข้าใจ การที่ท่านเจ้าคนสูงสุดทีเดียว บอกว่าโมหะ โมหะแล้วเดินไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ทาง ทำอะไรบ้าง แล้ว ต่อไปเก้าสิบเอ็ดกิโลที่เรียกว่าไม่มีจุดหมาย เอามาเก็ตเอก กิโลหนึ่ง กิโลสองไปนี่จะเดินต่อไปนี่จะไปถึงไหนกัน